ไม่ต้องห่วง วิลเลียมเขาอาจโง่ไปบ้าง ไม่ค่อยใช้สมองวู่วามขี้โมโห แต่ว่าเขาน่ะไม่ใช่คนไร้เหตุผล สักวันหนึ่งคงเข้าใจความหวังดีของเธอแน่นอนเลยล่ะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
ฮัชิวโอ้ยใครนินทาฉันเนี่ยบ้าจริง ทำยังไงถึงจะเล่น Loop the Loop ร้อยห้าสิบครั้งในหนึ่งนาทีได้นะ game center เหรอ เออจริงดิ เล่นเกมคลายเครียดดีกว่า เป็นไปได้ไงอะสถิติที่ฉันกับเจสช่วยกันทำถูกคนทำลายแล้วเหรอเนี่ย
ว้าวสุดยอด ยิงโดนทุกนัดเลย เล่นเก่งจริงๆเลยอะ
เฮ้ย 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 เออเฮ้ย นี่นะ
ฮะ
เฮ้ย เอ้า ฮึบ yes ทำลายสถิติแล้ว
ชอน
ฮะ
นายเป็นคนทำลายสถิติของฉันเหรอเนี่ย <laughs>
วิลเลียม
นี่คือต้มยำราเมงชื่อดังของเมืองนี้
อืม อืมเนื้อเด้งเต็มคำอร่อยมาก
ลิ้นนายที่ดีจริงๆเลยนะ เนื้อคือจิตวิญญาณของต้มยำราเมงต้มยำราเมงถ้าไม่ใส่เนื้อก็ไม่ใช่ต้มยำราเมงพ่อครัวร้านเนี่ยทำต้มยำราเมงได้อร่อยขั้นเทพเลยแล้วนะแถมไม่มีใครสู้ได้ด้วย เอาเอาแต่กินไม่ฟังฉันพูดเลยเหรอเนี่ย อ่ะจริงเด้นายเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนี้เหรอ
ใช่แล้วฉันเพิ่งย้ายมาเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยเพราะเรื่องงานของพ่อฉันน่ะเราก็เลยต้องย้ายมาที่นี่แถมฉันก็ยังไม่รู้จักใครเลยนะงั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อืม สบายมากเราเป็นเพื่อนกันต่อไปมีอะไรก็มาหาฉันได้ จะได้ไปเล่นที่ game center ด้วยกันไง อ่ะจริงเด้นายคนเดียวทำไมทำลายสถิติที่ฉันกับเพื่อนทำได้อ่ะนายเล่นเกมนั้นประจำเลยงั้นเหรอฮะ
อืม เปล่าหรอกแค่คิดว่าใช้มือตัวเองสองข้างมันเข้าจังหวะกว่ามือคนสองคนน่ะ
อืม
ต่อให้นายกับเพื่อนรู้ใจกันแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีความเร็วสู้คนคนเดียวที่ยิงพร้อมกันด้วยมือสองข้างได้หรอกนี่แหละเคล็ดลับของฉันละ
อ๋อใช้สองมือเล่นสองมือพร้อมกันเหรอ เข้าใจแล้ว
อ๋อ
ฉันเข้าใจแล้วขอบใจมากเลย สองมือเล่นโยโย่สองมือ สอง เอ ที่แท้การเล่นสองมือเรียกว่า สอง เอ มีการแข่งโยโย่ สอง เอ ด้วย เป็นการใช้สองมือทำ backflip นี่เอง การทำ double backflip เป็นท่าที่น่าดูเล่นได้ยาก และมีท่าเล่นที่จำกัดจึงมีคนทำได้ไม่มากนัก แต่ดูไปแล้วน่าจะเล่นสนุก ลองเล่นดูบ้างดีกว่า เอาแล้วนะ ฮ่า ฮ่า
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守，蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。啦啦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 啦。白的云，不管分开多远，共鸣心声在耳边。哦，蓝的天，在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
Blessing ที่สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blessing ที่คือพลัง มุ่งมั่นจนใจรู้เป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจะมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำ รวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blessing Team จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมๆและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blessing Team เปล่งเสียงร้องข้างนอกฟองฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blessing Team
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาคสาม ตอนที่สิบ
วันแข่ง Blazing Yo-Yo Green Hand Contest
การแข่งก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ทำไมวิลเลียมยังไม่มาอีกล่ะ
นึกไม่ถึงว่าวิลเลียม จะถอดใจจากการแข่งครั้งนี้
อรุณสวัสดิ์ รถที่จะมารับเราไปสนามแข่งกำลังจะมารออีกแป๊บหนึ่งนะ หวังว่าการแข่ง Green Hand Contest ปีนี้สมาชิกใหม่ของเราจะแสดงฝีมือและสร้างชื่อเสียงให้กับทีม ปีนี้มีสมาชิกใหม่สองคนไม่ใช่เหรอ แล้วหายไปไหนคนหนึ่งอะ
เออเออ โค้ชคะความจริง
ขอโทษครับ ผมมาสายครับ
วิลเลียม
นึกว่านายจะถอดใจแล้วซะอีกนะ
เห็นฉันเป็นคนยังไงอะฮะ loop de loop ร้อยห้าสิบครั้งในหนึ่งนาทีน่ะฉันทำได้แล้วนะ
ฮะ
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ
หืม
พี่แซนดี้ช่วยนับให้ผมทีนะครับ
อ๋อที่แท้ก็เล่นสองมือ นึกไม่ถึงว่าเขาจะคิดวิธีนี้ได้อะ
อ๋อ นี่ นี่มัน
มันท่า สอง เอ นี่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าใจแล้ว ที่กัปตันสั่งลงโทษวิลเลียม ก็เพื่อให้เขาหัดท่า double backflip นี่เองอะ เข้าใจเจตนาดีของแจ็คกี้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอาศัยฝีมือของวิลเลียมอย่างเดียว โอกาสที่จะชนะในรอบฟรีสไตล์ก็จะน้อยลง ก็เลยต้องใช้แผนเซอร์ไพรส์ถึงจะมีโอกาสชนะน่ะ
ไม่ต้องเล่นแล้ว ถ้าจะมาเสียแรงที่นี่ สู้เก็บแรงไว้ไปใช้ในสนามแข่งจะดีกว่า ทุกคนไปกันเถอะ รถมาแล้ว
เดี๋ยวสิ
หืม
ถึงไม่เห็นด้วยที่กัปตันเห็นแก่เพื่อนจนยอมสละชื่อเสียงของทีม Blessing แต่ก็ขอขอบใจที่นายใช้วิธีนี้มาเคี่ยวฝึกฉัน จนฉันรู้วิธีที่จะชนะได้ วันเนี้ยฉันต้องคว้าแชมป์ Green Hand Contest มาให้ได้ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ทีม Blessing
ฮะ
นี่พูดเรื่องอะไรเหรอครูไม่เข้าใจ
กัปตัน
การแข่ง Blessing Yo-Yo Green Hand Contest กำลังจะเริ่มแล้วครับ สมาชิกใหม่ของแต่ละทีมฝีมือดีแค่ไหนเดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับ
พวกนายกำลังดูอะไรอยู่
อ๋อ กัปตัน การแข่ง Blazing Yo-Yo Green Hand Contest จะเริ่มละดูกันไหม
ฉันบอกพวกนายแล้วไงว่าทีมเราต้องออมแรงไว้จึงไม่ลงแข่งในรายการนี้น่ะมันมีอะไรน่าดูเหรอรีบไปซ้อมต่อดีกว่าทาเคชินายซ้อมการเล่น circle
อืม
แอนดี้นายซ้อมการเล่น lining
อืม
สตีเวนนายซ้อมการเล่น string
อือฮึ
แล้วชอนหายไปไหนอะ
มาถึงสักทีอ่ะ
ขอต้อนรับสู่สนามแข่ง Blazing Yo-Yo Green Hand Contest วันนี้เรามีนักกีฬา สิบ คนจาก ห้า โรงเรียนทั่วเมืองเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับ และทีมที่คนเชียร์มากที่สุดก็คือทีมแชมป์เนชั่นคัพของปีที่แล้ว ทีมซูเปอร์ทอร์นาโดครับท่านครับ
ซุปเปอร์ทอร์นาโด
และทีมรองแชมป์เนชั่นคัพทีม Blessing
สู้ครับทีม Blessing สู้
ทีม Blessing ทีม Blessing สู้ตาย ทีม Blessing สู้ตาย
ส่วนสมาชิกใหม่ของสองทีมนี้จะเก่งแค่ไหนนั้นถ้วยแชมป์จะตกเป็นของพวกเขาหนึ่งในสองทีมนี้หรือไม่สมาชิกใหม่เหล่านี้จะส่งผลต่อทีมในการแข่งเนชั่นคัพปีนี้หรือไม่
สู้สู้ซุปเปอร์ทอร์นาโด สู้ครับทีม Blessing
การแข่งขันในวันนี้คงทำให้เราคาดเดาได้ยากเพราะนอกจากซูเปอร์ทอร์นาโดกับทีม Blessing แล้วทีมฟอลคอนที่เพิ่งก่อตั้งก็มีสมาชิกมาร่วมแข่งด้วยแต่ว่าตอนนี้เขายังมาไม่ถึงสนาม
ขอโทษครับที่มาสาย
เอ๊ะ
เออเออยังไม่เริ่มแข่งใช่ไหมครับ
ครับเชิญนักกีฬาจากโรงเรียนมัธยมแอลแซดนั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับ และการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้
ว้าวแข่งกันให้เต็มที่เลยนะ สู้
สวัสดีครับการแข่งวันนี้ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ
ชอน สมาชิกทีมฟอลคอนที่ว่าคือนายเหรอ
นายอยู่ทีมเรซซิ่งงั้นเหรอ
ขอแนะนำนะนี่ลิลลี่เพื่อนร่วมทีมของฉันส่วนเขาชื่อชอนเป็นเพื่อนฉันเอง
สวัสดีครับ
นึกยังไงถึงได้มาลงแข่งเนี่ยฮะ
ของรางวัลสำหรับผู้ชนะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่นชนะแล้วจะไม่มาได้ยังไงเล่า
อ๋อ นายก็มาเพราะรางวัลเหมือนกันงั้นเหรอเป้าหมายเดียวกันเลย งั้นมาพยายามเพื่อตั๋วเครื่องบินกันดีกว่านะเพื่อน
อืม
มีหน้าถึงได้คบกันเป็นเพื่อนได้
การแข่งขันในวันนี้เป็นแบบแพ้คัดออกนักกีฬาที่ชนะครบสามรอบจะได้เป็นแชมเปี้ยนของรายการนี้การแข่งในรอบแรกเป็นการทดสอบการประกอบโยโย่และความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโยโย่ ตรงหน้าของนักกีฬาทุกท่านเป็นโยโย่แบบครัชพร้อมอุปกรณ์พิเศษรวมอยู่ในกล่องและรอการประกอบนักกีฬาจะต้องทำการประกอบโยโย่ด้วยความเร็วจากนั้นก็ให้ทำท่า loop the loop ห้าสิบ ครั้งและห้าคนแรกที่ทำเสร็จจะได้แข่งต่อในรอบที่สอง
เรื่องเรื่อง
เย้
วิลเลียมโซโซ โซโซ
เจสไม่ต้องห่วงนะ เพื่อปู่นายแล้วฉันจะทำเต็มที่ทีมซูเปอร์ทอร์นาโดฉันไม่แพ้พวกนายแน่
เอาละครับขอเริ่มการแข่งขันได้เลย
เอาแล้วนะ
สู้เขา
เร็วเข้าเร็ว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 
พยายามนะ ซุปเปอร์ทอร์นาโดอย่ายอมแพ้นะ เร็วเข้าประกอบกันเร็ว
แค่ประกอบตามขั้นตอนอย่างใจเย็นรับรองไม่มีปัญหาแน่
เสร็จแล้ว
และแล้วนักกีฬาคนแรกที่ประกอบโยโย่เสร็จก็คือชอนจากทีมฟอลคอนครับ
ชอนน่ะเหรอ
เร็วมากครับนักกีฬาจากทีมฟอลคอนคนนี้ทำลายสถิติการประกอบโยโย่เร็วไปแล้วตอนนี้เขากำลังเล่น Loop the Loop ห้าสิบ ครั้ง
ไม่นึกว่าชอนจะเร็วขนาดนี้ ต้องเร่งมือซะแล้ว ฮะ เอ้ยโต
อ๋อ
ดูเหมือนวิลเลียมจากทีม Blazing จะเกิดเหตุไม่คาดฝัน อ้าวเขาทำอุปกรณ์หลุดมือนั่นเองครับและเขาจะทำยังไงต่อนี่ทำให้เขาเสียเวลาไปไม่ใช่น้อย
บ้าจริง
มาพลาดในเวลาแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
เขาคงไม่อยากให้เป็นงั้นหรอก
วิลเลียม
เอาละครับเมื่อรวมทั้งชอนจากทีมฟอลคอนแล้วมีนักกีฬาสี่คนที่ประกอบโยโย่เสร็จและกำลังจะเริ่มเล่น Loop the Loop ส่วนนักกีฬาคนที่ห้าจะเป็นใครกัน โอ้นักกีฬาคนที่ห้าประกอบเสร็จแล้วครับ
เสร็จกัน